ช่วงกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะเพจ CSILA นะคะได้เผยแพร่ไฟบินและภาพถ่ายพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์นะคะกับพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์นะคะขณะเป็นผบ.ทหารสูงสุดนะคะเดินทางไปยังเกาะลังกาวีค่ะก็มีการมองไฟบินว่าไฟบินเนี่ยอยู่ในช่วงวันที่ 5-7 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะแล้วก็มีการโยงไปว่ามีการไปพบกับคุณทักษิณชินวัตรหรือไม่นะคะเพื่อทำการดีลข้ามขั้วทางการเมืองพลเอกอภิรัชต์เนี่ยเดินทางไปยังลังกาวีจริงนะคะในช่วงระยะเวลา 5-7 พฤษภาคมที่ผ่านมาแต่เป็นการไปพูดคุยเรื่องการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้กับกลุ่มก่อความไม่สงบที่เกาะลังกาวีท่าทีของคุณทักษิณในห้วงระยะเวลาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมมิถุนายนจนถึงประมาณต้นกรกฎาคมที่ผ่านมาหรือก่อนวันเกิดคุณทักษิณวันที่ 26 กรกฎาคมเนี่ยนะคะคุณทักษิณก็มีท่าทีที่มั่นอกมั่นใจว่าตัวเองจะได้กลับไทยแม้จะไม่มีใครออกมายืนยันหรือว่ามาพูดว่าตัวเองไปคุยอะไรกับใครไว้ที่ไหนอย่างไรแต่หากต่อจิ๊กซอว์ทางการเมืองเนี่ยก็จะเห็นร่องรอยทางการเมืองอะไรบางอย่างอันนี้คุณธนาธรก็บินไปพบคุณทักษิณที่ฮ่องกงคุณธนาธรก็บอกว่าไปพบในฐานะคนรู้จักกันในพบไปไถ่ถามสาทุกข์สุขดิบแต่ก็มีการตั้งคำถามว่าทำไมคุณธนาธรต้องลงทุนขนาดนั้น กลับมารายการคุยฟ้าผ่าสัปดาห์นี้นะคะเราจะย้อนไปถึงมหกรรมดีลแห่งชาติที่เกิดขึ้นมาตลอดปีนี้นะคะถามว่าทำไมเราถึงกลับมาคุยเรื่องนี้สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะคุณธนาธรออกมาให้ข่าวสื่อในรอบหลายเดือนอีกครั้งหนึ่งและออกมาตะเวนพบปะสื่อเกี่ยวกับเรื่องการเมืองนะคะหนึ่งในนั้นคุณธนาธรออกมาพูดเรื่องดีลลับฮ่องกงนะคะซึ่งก็ได้มีการถามคุณธนาธรก็ออกมาพูดว่ายืนยันว่าได้ไปพบคุณทักษิณจริงนะคะในช่วงที่จะมีก่อนจัดตั้งรัฐบาลเสร็จสิ้นนะคะแต่ก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้มีการพูดคุยทางการเมืองเป็นแค่การพูดคุยในเรื่องทั่วๆไปเท่านั้นทำให้มีการย้อนมหกรรมดีลข้ามขั้วตลอดระยะเวลาครึ่งปีนี้ที่ผ่านมานะคะว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นบ้างช่วงกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะเพจ CSILA นะคะได้เผยแพร่ไฟบินและภาพถ่ายพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์นะคะกับพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์นะคะขณะเป็นผบ.ทหารสูงสุดนะคะเดินทางไปยังเกาะลังกาวีค่ะซึ่งในเวลานั้นนะคะก็มีการมองไฟบินว่าไฟบินเนี่ยอยู่ในช่วงวันที่ 5-7 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะแล้วก็มีการโยงไปว่ามีการไปพบกับคุณทักษิณชินวัตรหรือไม่นะคะเพื่อทำการดีลข้ามขั้วทางการเมืองหากดูระยะเวลาไฟบินวันที่ 5-7 นะคะก็ยังไม่ถึงวันเลือกตั้งนะคะซึ่งวันเลือกตั้งที่ผ่านมาคือวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมาดังนั้นก็จึงเกิดคำถามว่าจะมีการดีลข้ามขั้วการดีลตั้งรัฐบาลเนี่ยก่อนจะมีการเลือกตั้งหรือไม่อย่างไรนะคะภายหลังที่เพจ CSILA นะคะได้มีการเปิดเผยภาพพลเอกอภิรัชต์และไฟบินนะคะก็ทำให้แหล่งข่าวใกล้ชิดกับพลเอกอภิรัชต์นะคะออกมาชี้แจงนะคะว่าพลเอกอภิรัชต์เนี่ยเดินทางไปยังลังกาวีจริงนะคะในช่วงระยะเวลา 5-7 พฤษภาคมที่ผ่านมาแต่ เป็นการไปพูดคุยเรื่องการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้กับกลุ่มก่อความไม่สงบที่เกาะลังกาวีเพราะว่าพลเอกอภิรัชต์มี connection ส่วนตัวที่จะพูดคุยกันแก้ปัญหานี้ได้นะคะเพราะพลเอกอภิรัชต์สนใจเรื่องการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะเคยอยู่จังหวัดยะลามาในช่วงที่ตัวเองยศพันเอกนะคะก็อันนี้ก็เป็นคำชี้แจงจากในซีกของพลเอกอภิรัชต์ยืนยันว่าไม่ได้มีการพบคุณทักษิณไม่ได้มีการคุยเรื่องดีลข้ามขั้วแต่ไปลังกาวีจริงอันนี้เนี่ยก็เป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญในทางการเมืองค่ะท่าทีของคุณทักษิณในห้วงระยะเวลาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมมิถุนายนจนถึงประมาณต้นกรกฎาคมที่ผ่านมาหรือก่อนวันเกิดคุณทักษิณวันที่26กรกฎาคมเนี่ยนะคะคุณทักษิณก็มีท่าทีที่มั่นอกมั่นใจว่าตัวเองจะได้กลับไทยตัวเองจะกลับไทยก่อนวันเกิดให้ได้อันนี้เนี่ยก็เป็นสัญญาที่คุณทักษิณนั้นแสดงความชัดเจนและปักหมุดปักธงที่จะกลับไทยอย่างชัดเจนในตลอดระยะเวลา2ปีที่ผ่านมาคุณทักษิณก็ประกาศว่าจะกลับแน่จะกลับแน่จะกลับแน่หลายครั้งนั่นเองย้อนกลับไปนิดนึงช่วงกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยมีอย่างที่เราเคยเล่าไปมีวงข้าวระหว่างคุณหญิงอ้อพจมานดามาพงศ์กับลูกทั้งสองคนคุณเอมและคุณอิงก็ไปทานข้าวกันที่โรงแรมย่านหลานหลวงก็มีการเปิดบทสนทนาทำนองว่าคุณทักษิณเนี่ยยังไม่ควรจะกลับไทยในช่วงวันเกิดเพราะยังตั้งรัฐบาลไม่เสร็จต้องกลับมาจากที่ได้นายกตั้งรัฐบาลแล้วเสร็จเพื่อที่จะได้ไม่ถูกหักหลังหรือโดนหลอกแล้วก็มองว่าคุณแพทองธารเนี่ยยังไม่อยากให้ขึ้นมาเป็นนายกคุณหญิงอ้อก็ห่วงในฐานะแม่ที่ห่วงลูกเพราะยังมีเวลาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ทางการเมืองอะไรต่างๆอีกหลายปีก่อนที่จะขึ้นมาเป็นนายกและคุณหญิงอ้อเองก็ไม่อยากให้ลูกสาวเนี่ยมาเผชิญชะตากรรมทางการเมืองที่โหดร้ายแล้วก็มองว่าแคนดิเดตนายกที่จะสามารถขึ้นมานี่ก็มีทั้งคุณพิธาแล้วก็คุณเศรษฐาทวีสินซึ่งในระยะเวลานั้นเนี่ยยังเป็นห้วงของการที่พรรคก้าวไกลยังเป็นแกนนำการจัดตั้งรัฐบาลอยู่นั่นเองอันนี้เนี่ยก็เป็นอดีตการในช่วงที่ผ่านมาว่ามี timing อะไรทางการเมืองและท่าทีที่ชัดเจนของกลุ่มการเมืองอย่างไรบ้างนะคะอันนำมาสู่การที่ตกมาที่ชื่อคุณเศรษฐาทวีสินได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีและคุณทักษิณได้กลับไทยวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมาเป็นวันเดียวกันทั้งหมดอย่างที่เราบอกเบื้องหลังเรื่องนี้ก็คือทุกอย่างเนี่ยเอากันจนสุดทางจริงๆประเมินสถานการณ์กันช็อตต่อช็อตเปลี่ยนแผนกันวันต่อวันในทางการเมืองว่าจะจบยังไงจึงเป็นเดิมพันครั้งสำคัญของคุณทักษิณของตระกูลชินวัตรของพรรคเพื่อไทยเดิมพันกับชนชั้นนำบ้านเราว่า 22 สิงหาคมเศรษฐาเป็นนายกทักษิณได้กลับไทยอันนี้จึงเป็นบทสรุปในเรื่องนี้ไทม์ไลน์ทำนี้ทั้งหมดแม้จะไม่มีใครออกมายืนยันหรือว่ามาพูดว่าตัวเองไปคุยอะไรกับใครไว้ที่ไหนอย่างไรแต่หากต่อจิ๊กซอว์ทางการเมืองเนี่ยก็จะเห็นร่องรอยทางการเมืองอะไรบางอย่างทางการเมืองเกิดขึ้นนั่นเองค่ะย้อนไปไกลกว่านี้อีกย้อนไปเมื่อประมาณปี 62 อันนี้เนี่ยชัดเจนพลเอกอภิรัชต์ขณะเป็นผบ.ทบ.ได้มีการพูดคุยปิดห้องว.5 กับคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจกับอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลเรื่องนี้ทั้งคู่ออกมายอมรับต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าช่วงเมื่อปี 62 เนี่ย หลังจากพรรคอนาคตใหม่ได้ขึ้นมามีเก้าอี้กว่า 80 ที่นั่งถือว่ามาแรงมากในยุคพรรคอนาคตใหม่เดิมก็มีการพูดคุยกันระหว่างพลเอกอภิรัชต์กับคุณธนาธรอาจารย์ปิยบุตรในเรื่องของการปฏิรูปกองทัพการยกเลิกเกณฑ์ทหาร การให้ทหารออกจากการเมืองแล้วก็เรื่องการปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้อะไรต่างๆโดยมีพลโทพงศกรรอดชมพูเนี่ยที่อยู่พรรคอนาคตใหม่เดิมเนี่ยเป็นผู้ประสานงานกลางให้คุยกันช่วงประมาณต้นเดือนกันยายนปี 62 แต่เรื่องมาแดงเนี่ยประมาณช่วงเดือนมีนาคมปี 63 หลังจากพรรคอนาคตใหม่ถูกยุบไปได้สักพักหนึ่งการคุยเนี่ยเกิดขึ้นจริงทางฝั่งคุณธนาธรทางฝั่งบิ๊กแดงก็ยืนยันว่าเป็นการพูดคุยเรื่องราว 3-4 ประเด็นที่เราบอกไปไม่มีการคุยเรื่องดีลการเมืองไม่มีการคุยเรื่องชะตากรรมหรือผลประโยชน์ของใครในทางการเมืองมาถึงช่วงกลางเดือนตุลาคมบิ๊กแดงเปิดเวทีทอล์กที่บกทบ.ราชดำเนินแผ่นดินของเราในมุมมองฝ่ายความมั่นคงย้อนกลับไปอ่านข่าวกันได้ก็จะพบว่ามีการฉายภาพเงาที่อยู่กับคุณจัวสว่องนั่นคือเงาของคุณธนาธรอย่างชัดเจนมีการพูดถึงคุณธนาธรกับอาจารย์ปิยบุตรด้วยวาทกรรมทางการเมืองต่างๆไม่ว่าจะเป็นฮ่องเต้ซินโดรมไม่ว่าจะเป็นไซต์จัดดัดจริตกลุ่มมาสเตอร์ไมล์มีการพูดถึงแนวความคิดคอมมิวนิสต์ที่ตกทอดมาการพูดถึงกลุ่มนักวิชาการที่ไปเรียนประเทศที่ล่าอาณานิคมนำความคิดเข้ามาในบ้านเราพูดถึงตัวเลข2475ในเป็นปีปฏิวัติ2475ก็มีการพูดอย่างนี้บนเวทีอย่างชัดเจนของพลเอกอภิรัชต์ในเวลานั้นที่ชัดเจนในการพุ่งเป้าไปยังกลุ่มพรรคอนาคตใหม่เดิมทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นภาพสะท้อนว่าการพูดคุยในวงวันนั้นเนี่ยดูเหมือนจะไร้ผลระหว่างคุณธนาธรกับบิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์ซึ่งก็มีการเปิดเผยว่าเป็นการพูดคุยที่เซฟเฮาส์แห่งหนึ่งของพลเอกอภิรัชต์แต่ก็มีสัญญาลูกผู้ชายระหว่างกันระหว่างอาจารย์ปิยบุตรระหว่างคุณธนาธรและระหว่างบิ๊กแดงตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนจนมาถึงเรื่องถูกเปิดเผยเนี่ยราวต้นเดือนมีนาคมอีกปีนึงเนี่ยระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีใครออกมาพูดเลยว่าไปพบอะไรที่ไหนอย่างไรกับใครอันนี้เนี่ยก็เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจว่ามีการพูดคุยทางการเมืองกับบุคคลต่างๆเนี่ยอยู่เนืองๆในห้วงวงอำนาจของบ้านเมืองเรามากันที่ดีลสุดท้ายที่เกิดขึ้นในปีนี้นะคะนั่นก็คือช่วงก่อนที่คุณทักษิณจะบินกลับไทยในช่วงที่พรรคเพื่อไทยนำจัดตั้งรัฐบาลแทนพรรคก้าวไกลแล้วนั่นก็คือดีลลับฮ่องกงอันนี้คุณธนาธรก็บินไปพบคุณทักษิณที่ฮ่องกงคุณธนาธรก็บอกว่าไปพบในฐานะคนรู้จักกันในพบไปไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบแต่ก็มีการตั้งคำถามว่าทำไมคุณธนาธรต้องลงทุนขนาดนั้นที่จะไปไถ่ถามพูดคุยกันตามภาษาคนที่รู้จักกันในทางการเมืองเนี่ยถึงฮ่องกงในระยะห้วงเวลาที่เกิดข่าวเมื่อช่วงที่คุณธนาธรบินไปฮ่องกงเนี่ยนะคะมีการระบุว่าคนที่เป็นตัวกลางนำไปพบเนี่ยก็คือคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจซึ่งก็เป็นคุณอาของคุณธนาธรที่พาไปพบที่ฮ่องกงนะคะซึ่งการไปพบในวันนั้นเนี่ยมีรายงานข่าวออกมาว่าคุณธนาธรเนี่ยมีข้อเสนอคุณทักษิณก็บอกว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยพร้อมจะยกให้พรรคเพื่อไทยนะพร้อมจะยกให้และพรรคก้าวไกลก็จะถอยไปเป็นฝ่ายค้านแต่เป้าหมายที่คุณธนาธรเสนอคือต้องปิดสวิตช์2ลุงก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติกับพรรคพลังประชารัฐไม่เอา2ลุงมาร่วมรัฐบาลก้าวไกลพร้อมยกให้เพื่อไทยเป็นนายกแต่ไม่เอา2ลุงก็เป็นข้อเสนอตรงนั้นที่เกิดขึ้นในทางการเมืองแต่สุดท้ายก็ดีลล่มเพราะว่ากลายมาเกิดรัฐบาลข้ามขั้วพรรคก้าวไกลเพียงพรรคเดียวถูกลอยแพไปเป็นฝ่ายค้านพรรคตระกูลลุงรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐมาร่วมรัฐบาลทั้งหมดสิ่งเหล่านี้มันเป็นอะไรสิ่งเหล่านี้มันคือหลักประกันของทักษิณว่าคุณทักษิณจะได้กลับไทยก็คือคุณต้องต่อรองกับชนชั้นนำบ้านเราว่าโอเคคุณต้องมารวมอำนาจสร้างวงอำนาจแบบนี้เพื่อที่จะให้เกิดรัฐบาลข้ามขั้วนี้ขึ้นมาโดยมีคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี ส่วนคุณทักษิณก็แลกกับการได้กลับไทยนั่นเอง อันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ อีกนิดนึงในตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยนะคะก็น่าสนใจว่าเขาแบ่งกันเป็น3สายในทางธุรกิจนะคะสายแรกคือสายของคุณสรรเสริญจุลังกูลนะคะก็จะเป็นสายกลุ่มธุรกิจในเครือของ Summit Corporation แล้วก็สายโกมลสุริยะอันนี้ก็เป็นสายของคุณสุริยะนะคะแล้วก็สายคุณพัฒนากับคุณสมพรอันนี้ก็เป็นคุณพ่อและคุณแม่ของคุณธนาธรหากเราเล่าไทม์ไลน์ทั้งหมดทางการเมืองเนี่ยเราก็จะเห็นฉากทัศน์ทางการเมืองในอนาคตที่ชัดเจนมากขึ้นว่าการที่คุณเศรษฐาขึ้นมาเป็นนายกก็ถูกมองว่าอาจจะเป็นนายกขาดตาทัพหรือไม่ที่รองรับภารกิจที่ตั้งรัฐบาลข้ามขั้วและการนำคุณทักษิณกลับมายังประเทศไทยจึงต้องจับตาดูการเมืองปีหน้าในช่วงกลางปีเป็นต้นไปหลังมีการพิจารณาร่างพรบงบประมาณปี67ไปแล้วว่าจะมีการปรับครม.ครั้งแรกหรือไม่อย่างไรและในช่วงที่คุณทักษิณพ้นโทษเดือนกันยายนปี67ไปแล้วคุณทักษิณจะขยับทางการเมืองมากน้อยแค่ไหนรวมทั้งการที่คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเริ่มมีบทบาทมากขึ้นทางการเมืองอย่างมีนัยสำคัญไม่ว่าจะเป็นการลงพื้นที่ต่างจังหวัดที่คล้ายคลึงกับการตรวจราชการที่ถูกมองว่าเป็นนายกน้อยการหลอมรวมพลังของคนในพรรคในการพบปะบ้านใหญ่ต่างๆเพื่อเคลียร์ปัญหาข้อคาใจต่างๆในทางการเมืองอันนี้เนี่ยก็เป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองที่สำคัญว่าคุณเศรษฐาก็ดูเหมือนจะต้องรีบเร่งฝีเท้าทำผลงานให้เร็วมากที่สุดเพราะคุณอุ๊งอิ๊งกำลังก่อร่างสร้างตัวและกลุยทางสู่ทำเนียบรัฐบาลแทนคุณเศรษฐาแล้วนั่นเองค่ะ
SPACEBAR Podcast.